สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านมื้อนี้ได้มีโอกาสได้ test เสียงแปดคูณสิบสองนะครับของช่างบัติหินขันเนาะครับเนาะ อ่าทางหลานสาวเพิ่นส่ง ไลน์มาให้ว่าเพิ่นจะไปประกวดร้องเพลง อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะครับผมก็เลย test เสียงให้หลานเพิ่น อ่าทางน้องสาวอาพินอยู่บ้านนาซิ่งเราแคมทองนะครับเนาะ อ่า เดี๋ยวมื้อนี้มันก็มืดแน่แล้วก็ผมก็ขอ เปิดดังบ่ได้นะครับมื้ออื่นผมสิ test ให้ใหม่เนาะครับสำหรับมื้อนี้ก็ สิลองฟังเสียงเบิ่งเนาะครับเนาะ ว่าเสียงหลานสิเป็นจังไดเนาะครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี เฮา ให้ฟังเสียงหลานผมเบิ่งเนาะครับว่าสิเป็นจังไดนั่นให้ เอฟ ซี เฮาเบิ่งเนาะครับเนาะให้ เอฟ ซี เฮาฟัง เบิ่งคลิปผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องช่างบัติหินขันเนาะครับเนาะ มันก็มืดแล้วนะครับครับเทศดังบ่ได้เนาะครับเพราะว่าเกรงใจชาวบ้านเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับ เอฟ ซี รอแป๊บหนึงเนาะครับเนาะ